อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าเพราะอะไรเกมใหม่ๆในอนาคตเนี่ยถึงมีแนวโน้มนะครับว่าจะกินเนื้อที่ Hard Disk มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอะไรมาฟังกันนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ เนื่องมาจากคำว่า next gen graphic นั่นเองนะครับ คือคำว่า next gen graphic เนี่ยมันเป็นแนวโน้มของเกมในปัจจุบันและซึ่งหลายค่ายเกมนะครับเขาจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้ฉากต่างๆนะครับ วัตถุพื้นผิวแสงต่างๆในเกมเนี่ยออกมาสมจริงมากขึ้นที่สุดนะครับ ซึ่งมันก็ดีนะครับในแง่ของกราฟิกที่สวยงามโชว์ความสมจริง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็คือ 1 งบประมาณที่สูงขึ้นนะครับ จะเห็นได้เลยว่าหลายค่ายเกมเนี่ยมีการทยอยปลดพนักงานเรื่อยๆนะครับ รวมไปถึงเกมเกมหนึ่งที่จะออกมาในปัจจุบันและในอนาคตเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนมาก เนื้อเรื่องอ่อนนะครับ และคุณค่าในการเล่นซ้ำจะไม่ค่อยมี เพราะว่าเขาเอางบประมาณเนี่ยไปทุ่มกับกราฟิกจนเกินไปนั่นเอง ซึ่งกราฟิกแบบนี้ที่แบบที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ คือมันมีความคมชัดแบบเหมือนความจริงมากๆ เพียงแต่ว่าการทำแบบนี้เนี่ยนะครับ การจะทำกราฟิกที่สมจริงแบบนี้ได้เนี่ย ก็คือ1นะครับ ต้องบางทีมบางบริษัทเนี่ยเท่าที่ผมเห็นมานะครับ ไปลงทุนไปถ่ายเอากล้องเนี่ยไปถ่ายวัตถุจริง ๆ มา เช่น ถ้าอยากทำฉากให้มีฉากหินที่สมจริง เขาก็จะต้องไปเอากล้องเนี่ยไปถ่ายพื้นผิวจริง ๆ นะครับ และนำมา render ใหม่นะฮะ ซึ่งมันก็ดีนั่นแหละ สมจริง แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะงบประมาณมากขึ้นแล้ว การที่เราจะเอาความละเอียดแบบนี้มาใส่ในฉากต่างๆในเกมเนี่ยทำให้ว่า 1 ด่านในเกมหรือฉากฉากหนึ่งในเกมเนี่ยอาจจะกินเนื้อที่เป็นหลายจิกเลยก็ได้ นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเกมหลายเกมเนี่ยถึงมีขนาดเป็นร้อยกว่าจิกนะครับ และเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า <laughs> แนวโน้มนี้เนี่ยไม่มีทางจะลดลงได้เลยนะครับ โดยเฉพาะค่ายเกมแบบ AAA เนี่ย เช่น Ubisoft นะครับEA หรืออีกหลาย ๆ ค่ายเนี่ย เนื้อที่จะใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ แต่ขณะเดียวกันหลายคนก็จะบ่นว่าระบบในเกมเนี่ยมันแย่ลง เช่น รายละเอียดเนื้อเรื่องนะครับ บทสนทนาของ NPC คุณค่าในการกลับมาเล่นซ้ำเนี่ย แทบไม่มีเมื่อเทียบกับเกมเก่าๆหลายสิบปีก่อน อย่างถ้าเทียบอย่างเกม PS1 PS2 เนี่ย อันนี้เนี่ยโอเคกราฟิกไม่ได้สมจริงนะครับ แต่มีคุณค่าในการนำกลับมาเล่นใหม่ได้สูง ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่เกิดทันในยุค PS1 PS2 เนี่ย จะต้องนำเกมเก่าๆพวกนั้นเนี่ยมาเล่นเกิน 2-3 รอบแน่นอน นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีอย่างนั้นนะครับ เกมเกมหนึ่งเนี่ยจะเน้นขายเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นรอบเดียวแล้วจบไปเลยนะฮะ เราจะเห็นได้เลยว่ายิ่งไปกว่านั้น หลายค่ายเกมเนี่ยจะนำเอาเกมเก่าๆสมัย PS1 PS2 เนี่ยมารีเมคขายมากยิ่งขึ้น เราจะเห็นได้เลยนะครับ เช่น Final Fantasy Resident Evil 2 3 4 นะครับ นี่แหละคือแนวโน้มของค่ายเกมว่าทำไมเกมในอนาคตเนี่ยจะมีเนื้อที่จะกินเนื้อที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะเขามุ่งเน้นที่กราฟิกนั่นเอง ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยนอกจากเนื้อที่ที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ในส่วนของระบบคอมพิวเตอร์ด้วย เราจะเห็นได้เลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราซื้อคอมรุ่นท็อปในสมัยนั้นเนี่ยเราจะสามารถเล่นเกมไปได้สบายๆประมาณ 6-7 ปีนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราซื้อคอมท็อปรุ่นท็อปในรุ่นนี้นะอย่างมากสุดที่คุณจะเล่นได้แบบไม่กระตุกเลยก็คือ4ปีครับหรือบางที2ปีด้วยซ้ำไปนะนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่เกมเมอร์หลายคนเนี่ยเขาบ่นเหมือนกันนะครับว่าการโฟกัสที่กราฟิกที่สมจริงมากเกินไปเนี่ยมันทำลาย ระบบ gameplay จริงๆเพราะว่าหลายบริษัทก็จะเอางบประมาณเนี่ยไปทุ่มกับภาพพวกนี้แต่ไม่ได้สนใจในเรื่องของระบบการเล่นหรือเนื้อเรื่องหรือการเล่าเรื่องซึ่งมันเป็นหัวใจหลักของเกมมาตั้งแต่ยุคสมัยเริ่มต้นเกมนั่นเองนะครับ บทเรียนเกมกราฟิกสวยแต่เจ๊งเนี่ยมีหลายเกมนะครับแต่ผมจะเอามาเล่าล่าสุดก็คือ Star Wars Outlaw นะครับอย่าง Star Wars Outlaw เนี่ยโอเคกราฟิกเนี่ยมันสวยจริงผมไม่เถียงนะกราฟิกสวยรายละเอียดพื้นผิวสวยเพียงแต่ว่าหลายสิ่งที่หลายผู้เล่นเนี่ยเขาบ่นกันนะครับขออภัยพูดผิดสิ่งที่หลายคนเนี่ยเขาบ่นกันเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับในเรื่องของรายละเอียดเช่นเวลาเรายิงศัตรูเนี่ยแทนที่ศัตรูจะมีแบบอาการที่แบบชุดเกราะหลุดกระเด็นมีเลือดกระจายกับไม่มีนะครับเวลาเราขับรถไปชนสัตว์ monster เนี่ย ก็เป็นแอนิเมชันที่แข็งๆดื้อๆทั้งนั้นเลยนะครับรวมไปถึง ระบบการเล่น การเล่าเรื่องที่มันดูค่อนข้างจะจืดกว่าเกม PS2 เสียอีกนะครับทำให้เกมเมอร์หลายคนเนี่ยรีวิวแย่นะครับและเกมนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ล้มเหลวแห่งปีนั่นเองนะครับ และเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า Star Wars Outlaw เนี่ยกินเนื้อที่ไปประมาณ 65 จิกนะครับ เรียกได้ว่าเกินครึ่งแล้วนะครับ 65 จิกนี่ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวและอีกเกมหนึ่งนะครับที่เพิ่งเจ๊งไปสดๆร้อนๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นเคสให้กับธุรกิจหลายเกมเนี่ยนำไปศึกษาก็คือเกม Concord มีกราฟิกที่สวยงามสมจริงนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ตัวเกมเนี่ยเจ๊งมันมีหลายสาเหตุนะครับแต่สาเหตุหนึ่งเนี่ยก็คือเขาเน้นกราฟิกที่สมจริงมากเกินไปแต่ละเลยระบบการเล่นเพราะว่าระบบการเล่นเนี่ยมันก็เหมือนเกม Overwatch นะครับ เหมือนเกม Counter Strike เหมือนเกม Apex Legends ซึ่งมันมีขายในท้องตลาดอยู่แล้วแต่เกม Concord เนี่ยข้อเสียคือมันมีความ woke เข้ามาการออกแบบตัวละครที่ไม่ค่อยน่าดึงดูดเท่าไหร่นะครับแต่ในเรื่องของกราฟิกเนี่ยโอเคมันสวยมากแสงสีเสียงเนี่ยสวยรายละเอียดดีแต่ที่ผมจะสื่อเนี่ยก็เห็นได้เลยนะครับว่าการไปโฟกัสที่กราฟิกอย่างเดียวแต่ละเลยในเรื่องของ gameplay เนี่ยมันทำให้กินเนื้อที่เยอะเกินและเกมไม่มีคุณภาพด้วยนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแต่ท่านคิดยังไงคิดเห็นยังไงก็กลับมารีวิวคอมเมนต์กันได้นะครับสวัสดีครับ